สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่าอยู่บ้านบ่ได้ไปไส มื้อนี้เป็นคิวของอ้ายสกลครับ ออกกำลังกาย ปรับพื้นที่ ทำห้องนอนเล็กๆ ไม่รู้จะเป็นห้องนอนหรือห้องอะไร ให้กับพี่สกล ปรับพื้นที่ให้แน่นหนา มันยังบ่สุดครับ ออกกำลังกายครับ โอ้ นะครับ อุปกรณ์ของช่างครับ พร้อมเบิดครับ ขาดอย่างเดียวครับ แฮงครับ <laughs> เบิดแฮง มีหลังคาครับ หลังคาก็มุงเองครับ ต่อเติมเองครับ อุ้ย ต่อเข้าไปครับ ต่อเข้าไป พื้นที่หลายครับ ก็ฮกคือเก่า <laughs> ต่อหลายปานใดก็ฮกคือเก่าครับ เต็มบ่มีหม่องย่าง นี่บ่เขาเจ้าว่าเฮือนครับ ไม่มีที่อยู่ คับแคบ คับแคบ คับที่อยู่ได้ โบราณเพิ่นว่าล่ะครับ แฮ่งฮก แฮ่งหม่น แฮ่งต่อ แฮ่งเติม แฮ่งหลาย แฮ่งฮกไปหน้าครับ บ่ฮู้ว่าผู้อื่นสิเป็นคือบ้านหลังนี้บ่ครับ ที่กว้างกว้างครับ แต่บ่มีหม่องอยู่ครับ แคบ พุ้นน่ะ เต็มเบิดครับ หม่องอยู่หม่องเซา จักอันใดเป็นครัว จักอันใดเป็นห้องน้ำ จักอันใดเป็นหม่องนอน หวาย เฒ่าแล้วบ่ คือจ่มนอ สงสัยเฒ่าแล้วล่ะครับ จ่มแล้ว ไปไสบ่ได้ครับ กักโตครับ เขาให้กักโต 14 มื้อ อันนี้คาดว่าสิกักสัก 4 ปีครับ <laughs> ได้การ ได้การ อันนี้คือฝีมือพี่สกลครับ ฝีมือพี่สกล สองนี่หายแวบเลยครับ ไม่เจอวันนี้ ยังไม่ถึงเวลาสากกะเบือออกฤทธิ์ ยังไม่เจอครับ เรียบ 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 ในการ ในการ สวัสดีครับ จบคลิปแค่นี้ครับ